สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองจ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
วันนี้น้องแก้มมันจะไปแสดง วันเด็กเลยจ้ะนี่ก็เลย มาให้พี่โยแต่งหน้าแต่เช้าด้วยจ้ะนี่พี่โยก็ตื่นมายังไม่ได้อาบน้ำมาเลยด้วยจ้ะนี่น้องแก้มมาปลุกแต่เช้าด้วยจ้ะนี่ตื่นเต้น นะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยจะมาแต่งหน้าให้น้องแก้มไป แสดงในวันเด็กกันนะจ๊ะนี่มาจ้า ที่คาดผมยาวอยู่ไหนเนาะเห็นไหมหนู
ยาย
ต้องมาคาดผมเด็ก
ไว้ในห้อง
ผมหนูยาวดิ
ยายไว้ในห้อง
อันนี้ก็ บำรุงผิวหน้าก่อนนะจ๊ะนี่ก่อนแต่งนะจ๊ะ ของป้าก็ไม่มีไว้ที่คาดผม ผมหนูนั่นเนี่ยมันจะต้อง อันนี้ก็รู้งานได้จ้ะนี่แต่งให้บ่อยแล้วจ้ะ เอามือออก มือลงธรรมดาเลย ไม่ต้องนั่นดอก <laughs> มือจะเอียงลบไปทำไมล่ะ ต้องหาที่คาดผม กันแดดให้น้องได้นะจ๊ะ เขาแสดงในหลุมนี่หรือว่าแสดงมีเวทีไหม
อืม
มีไหม หรือว่าในหอประชุม
อยู่ตรงต้นไม้
ฮะ
อยู่ตรง สนาม
อ๋อสนามเนาะ ต้อง มีแดดอะไรแต่เดี๋ยวกันแดดให้ แดดไปได้เนาะ อันนี้เป็นครีมกันแดดนะจ๊ะนี่ อันนี้เป็นครีมกันแดดนะจ๊ะ สงสัยนอนไม่หลับหรอวะน้องเกมนี่ตื่นเต้นนี่ ตื่นเต้นไหม <laughs> แล้วแต่งเสร็จแล้วเต้นให้ FC ดูจัก นั่นเนาะ ได้ไหม แต่งหน้าเสร็จแล้วก็ต้องการเต้นแน่ อันนี้ FC เห็นแต่ในคลิปนะแต่ว่า มีคนดูข้างนอกนั่นหนูต้องเต้นให้เป็นไหม โอ้ นี่จะ ต่อไปก็จะลองพื้นนะจ๊ะ
เป็นตาเลย
คอเสือเนื้อตรงไหนคอเสือ จะได้ทาคอให้ได้ หนูนั่งขยับมาอีกดึก หนูอย่า ทำหน้าแข็งๆอย่าไปเอ็นตามมาลาป่าแต่งหนูก็ไปเอ็นข้อนี้ หน้าน้อง แจ่ม หน้าใหญ่นะจ๊ะเปลืองรองพื้นอยู่จ้ะ <laughs> เจ้าร้านเล่นนะจ๊ะ คอขึ้น โอ้สวยแล้วแค่นี้ก็สวยแล้วจ้ะนี่ พอแล้วว่าเนาะพอยัง
ไม่
ทีนี้พี่โยก็จะ ลงแป้งให้น้องด้วยจ้ะนี่ นี่จ้ะวันเด็ก สมัยตอนพี่โยเป็นเด็กหน่อยพอ ถึงวันเด็กเรารู้ว่าได้ล่ำได้อะไรนี่พี่โยก็จะตื่นเต้นนะจ๊ะตื่นแต่เช้านอนไม่หลับต้องมาแต่งหน้าเหมือนกันนะจ๊ะ พี่ต้นกล้าอะไรเต้นอะไรนี่
ไม่
ไม่รู้เลย แล้วก็อย่าไปเล่นนะแต่งหน้าที่เราอย่าไปเล่นวิ่งเล่นวิ่งอะไรเดี๋ยวนี้ เหงื่อออกแบบมึงไปเผือเช็ดมันเป็นคราบนะ เยียงคอ มัดจุกไปแบบนี้เลยนะ
แม่จะมาใจไหม
เดี๋ยวไปมัดใหม่
ตอนใส่เสื้อผ้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวทำนายีแป้งมันจะนั่นหนูทำนาธรรมดา ไม่งั้นแป้งมันจะเป็นรอยหนูทำนายีเลยดิ หนาใหญ่มันใช่เนาะ <laughs> น้ำแก้มหนาใหญ่มันใช่จริง <laughs> เหมือนยายหรือเหมือนป่า หันหน้า FC ดูด้วยนะว้าย <laughs> เริ่มตาเรากันได้ มีที่รองไว้ด้วย จ้ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเขียนคิวให้น้องนะจ๊ะให้ลาที่จะได้ว่าเรียกน้องแก่ไปก่อนนะจ๊ะนี่ อืม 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 โอ้ยอ่ะ ดูอ่ะหันให้ FC ดูด้วยนี่อ้าว หน้าเปลี่ยนไปเลยนะจ๊ะนี่นะ มาเติมแป้งก็จะไม่แกะ เดี๋ยวทาตาให้น้องนะจ๊ะนี่ จ้าเดี๋ยวทาตาให้น้องแก้มกันนะจ๊ะ ลองลืมตาดู โอ้นะ รับตา จ้ะ <laughs> นะสาวหมวยนะจ๊ะ ต่อไปเดี๋ยว ในถุงนะป้า ขนตาไม่ได้มาไว้ซื้อมาไว้เบ้อเดี๋ยวมาไว้ต่อขนตาให้น้องแก้ม หลับตา รับ ลืมตาดู เนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งรับเลยรับโอ้มันจะเปื่อน รับเอาไว้เด้อเดี๋ยวเขียนฟังรับไปงั้นแหละ ดูดูให้ FC ดูดูนี่ <laughs> อาจจะมองไม่ค่อยเห็นจากไกลๆนี่ เดี๋ยวป้าเติมตาให้แป๊บนึงนิดนึง เดี๋ยวปัดแก้มกิน เดี๋ยวพี่โยแต่งให้น้องแก้มเสร็จพี่โยก็ต้องแต่งเองเดี๋ยวจะอาบน้ำแต่งตัวทำงาน แน่เอ้ย หลานสาวใครคือ เดี๋ยวป้าจะปัดให้ใบให้มัน ชมพูชมพูไปเลยนะเพราะว่าเดี๋ยว วันนู้นจะได้ไปแสดงแล้วมันก็จะนั่นออก กระจกละเอามาส่องดูนะ ชอบไหม ไหนหันนะ FC ดูไกลด้วยเนี่ย นี่ ต่ำ รับตา โน่ จะนี่มองไกลๆอาจจะไม่ นั่นนะจ๊ะแต่นี่อยู่ข้างนอกนี่ยังเข้มเลยนะจ๊ะนี่อ้าวต่อไป เดี๋ยวจะให้น้องทาลิปนะจ๊ะ อันนี้พี่โยแกะแท่งใหม่ให้ร้านเลยนะจ๊ะ จะได้ไม่ต้องแบบว่า อยากก็พี่โยทาปากพี่โยแล้วก็ไม่อยากให้ทา ปากหลานนะจ๊ะพี่โยก็เลยแกะแท่งใหม่เลยนะจ๊ะ ปาก ลิปนี่จะทนเลยได้จัดพี่โยทาที่ว่าพี่โยทาก็คือทาแค่ครั้งเดียวแล้วก็อยู่จนหมดวันเลยได้จ้ะนี่นะ ที่ว่าเห็นตอนพี่โย ถ่ายคลิปตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยจ้ะคือพี่โยทาเช้าเดียวแล้วก็อยู่เลยแล้วจะกินข้าวกินอะไรก็ไม่ออกแล้วจ้ะนี่ ตอนแต่งชุดจะถ่ายรูปมาให้ป้าดูเด้อ อ้าวกว้าง กว้างสุดแล้วใช่ไหมนี่ ไม่ได้ให้ยิ้ม จะได้ไม่ต้องเติมลิปบ่อยนะจ๊ะ อ้าวเน้นตา นี่ก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะจ๊ะนี่เดี๋ยวรอ ให้ อีกสักครู่แล้วก็ไปเช็ดลิปออกนะจ๊ะนี่ <laughs> เป็นยังไงชอบไหมลูก
ชอบค่ะ
ดูใน กล่องก็อาจจะจางๆนะจ๊ะแต่ว่าข้างนอกนี่ ยังแต่ว่านั่นเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวรอมาดูตอนเช็ดลิปออกกันนะจ๊ะ โอ้นี่จ้ะเสร็จเรียบร้อยเช็ดแล้วนะจ๊ะนี่ ปากก็จะเป็นสีชมพูอย่างนี้เลยจ้ะนี่ เอาละจ้ะคลิปนี้จะไปแค่นี้นะจ๊ะเพราะว่ามา แต่งหน้าให้น้องแก้วแล้วจ้ะนี่ก็ตื่นมาแต่เช้า <laughs> ใส่ช่างห่วงนอนแล้วจ้ะนี่ พี่โยขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้